19 พฤษภาคม 2558 ซ่อมเตาเผาถ่าน โดยผู้จัดการใหญ่ ใช่ไหมช่างใหญ่หรือผู้จัดการใหญ่ เป็น
ส่งไปหาอาจารย์แดงกัน
<laughs>
ครับครูบาอาจารย์
ครูบาตีอ่ะ
เสกสรร
ศึกสัน
เสกสรรจอมทอง
จอมทองนี่ซ่อมเตานี่ใช้ได้แล้วนะ สวยละ อีกหน่อยหนึ่งก็คงจะได้เผาเตาที่สอง ไม้ก็ด้านหลังก็ไม้อะไรนะไม้แก่เหรอ
สแก
ไม้สแก นี่แหละเดี๋ยวก็จะได้เผากันอีกรอบหนึ่งได้มานั่งเฝ้ากันตอนกลางคืนอีกนะ คือปิดเตาเขาเรียกว่า ปิดชั่วคราวเพื่อ บูรณะปฏิสังขารเนี่ยบูรณะปฏิสังขรณ์
สื่อสารกับอาจารย์แดงหน่อยไหม
<laughs> ก็ก็นิดหน่อยค่ะ
ได้ไหม นิดหน่อย
ใช่ใช่
เอาทางอินเทอร์เน็ตดีกว่า
อันนี้ เผามาแล้วหนึ่งเตาก็สภาพตอนแรกก็ เกือบพังอ่ะ <laughs> เนี่ยรอยร้าวแต่เป็นอย่างเงี้ยแหละแต่ตอนนี้ก็ซ่อมแซมเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงทำให้มันดีขึ้น ลักษณะข้างในก็ทำเป็นร่องไว้ให้ควันมันไฟมันไหล เวียนได้สะดวกอันนี้ก็เอาไปปรับปรุงเป็น บ้านดินได้กุฏิดินได้ นี่ก็ลักษณะของมัน นี่ทางเข้า ของไฟ ของเตาข้างล่างก็ ทำไว้เหมือนกันแต่ตอนนี้ปิดไว้ก่อน นี่ลักษณะทางนั้นออกนี่ก็ปิดหมดเลยปิดหมดเลย จริงแล้วเป็นช่องระบายอากาศช่องระบายควันออกมา นี่ก็ เนี่ยปิดชั่วคราวก่อน ไม่ให้ มีอากาศเข้าไปไม่ให้ขี้ฝุ่นเข้าไป อันนี้ก็หมักดินไว้นะ อันนี้เอาดินจากไหนมาดินเหนียวของเรานี่เหรอ อ๋อ กองแล้วนะ
ยังไม่กองไปเรื่อยๆ
ยังไม่ร่อน ยังไม่ได้ร่อนกอง นี่ก็เขาเรียกอะไรนะเป็น วอลลุ่มใช่ไหมเป็นอะไรออฟฟิศออฟฟิศ
ครับ
<laughs> ทำงาน โอ้เมื่อคืนโยมมาหาเห็ดทั้งคืนเลย แค่นี้ก่อน
โอ้หมาเห่าหมาเห่าเยอะ
เราคุยเรื่องเห็ดต่อไม่เกี่ยวกับเตา